ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมpopนะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการเล่นMinecraftกับเพื่อนนะครับ ก็วิธีแรกนะครับ สิ่งสิ่งที่เราจะมีมีแค่สองอย่างครับ อย่างแรกก็คือเกม Minecraft นะครับ จะเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้ครับ ที่เราจะเล่นกับเพื่อน อย่างที่สอง เราต้องมีแอปนี่ครับเนี่ยเนี่ยแอปเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับพอเราโหลดแอปเอ่อวิธีโหลดแอปในนี้ครับเราก็เข้าไปที่ Play Store พิมพ์พิมพ์ไปเอ่ออะไรวะพิมพ์ไป Steam เกมนะครับนี่แล้วมันก็จะขึ้นให้เรากดติดตั้งนะครับพอกดติดตั้งเสร็จเราก็กดเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็สมัครอะไรให้มันเรียบร้อยครับ แล้วก็เข้าไปที่สามจุดซ้ายบน แล้วก็มันจะเขียนว่าเกมแอดชุมชนให้กดเข้าไป แล้วจะมีคำว่าเกมให้กดปุ๊บ แล้วก็จะมีเกมหลากหลายให้เรากดเข้าไปนะครับ ก็ให้กดไป Minecraft หลายผู้เล่น อ่า แล้วก็เข้าเข้าเซิร์ฟที่เพื่อนเราสร้างนะครับ อ่า เท่านี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ อ่า สมมุติผมจะเล่นเซิร์ฟ เซิร์ฟ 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 ตกปลาแลกของบวก หาหมูแลกของนะครับ กดเข้าไปเข้าว่าเข้าร่วมปุ๊บ อ่า แล้วเราก็เข้า เอ้ยไม่ใช่ แล้วเราก็รอ มันก็จะกดเข้าเกมให้เรา เราก็เกมมาครับ เรากดเล่นเพื่อน นี่เรากดเข้าเซิร์ฟปุ๊บ ในในการจะเล่นเซิร์ฟผมแนะนำให้ใช้อ่า Wi-Fi เล่นนะครับ หรือว่าใช้เน็ตมือถือได้แต่ขอให้เป็นเน็ตแบบแรงๆนะ นี่ครับ นี่ผมก็ได้เข้าเซิร์ฟมาแล้วนี่เรียบร้อย นี่ครับ นี่เฮ้ยเจ๊เฮียนี่มันคือเฮียอะไรเนี่ยนี่ครับ อ่า นี่ครับเซิร์ฟ อ่า ใคร ใครสนใจอยากจะเล่นกับผมอ่ะผม stream ทุกวันนะครับ แล้วก็ใครสนใจจะพูดคุยกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ลงไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เอ่อ เท่านี้เองครับ ไม่มีอะไรมากเลยครับ เท่านี้เอง ขอบคุณท่านผู้ชมที่มาดูนะครับ ก็วันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งผมด้วยนะครับ ผมไปแล้ว ไปละไอ้ ไปละไอ้พวกโง่